รับสารภาพไหมครับ ไม่รับหรอครับ ผู้การถามมาเลย
ครับไม่เป็นไรครับเป็นเอาตัว จับกุมตามการรวบรวมพยานหลักฐานในการเกิดเหตุที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2564 นะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจทั้งชุดสืบสวนสอบสวนนะก็ รวบรวมพยานหลักฐานทุกมิตินะครับ และศาลได้อนุมัติหมายจับนะครับ และได้ทำการจับกุมตัวได้เมื่อคืนนะครับ และนำตัวมาเข้าทำการสอบสวนนะครับ เดี๋ยวขอให้อยู่ในระหว่างการสอบสวนก่อนนะครับ
จับได้ที่ไหนครับ
ครับจับได้ในเขตพื้นที่ของสภ.พระอินทร์ราชาที่ปทุมธานีครับ ครับเพิ่งนำตัวมาถึงครับ
ผู้ต้องหา ครับผู้ต้องหาไปอยู่กับใคร
ครับ
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขออยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวให้ทางทีมทางพนักงานสอบสวนนะครับได้มารับตัวและทำการสอบสวนนะครับ
จะมีการทำแผนไหมครับ
ก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างการสอบสวนก่อนนะครับขอเวลาให้ขั้นตอนของการรับตัวทั้งผู้ต้องหาและของกลางรถยนต์ของกลางนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการสอบสวนตามระเบียบกฎหมายครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถยนต์ที่ใช้ในการหลบหนี